นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราเกิดคนเดียวตายคนเดียวรักแท้ไม่มีอยู่จริงค่ะ สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ใต้กะ มาพบพ้อพี่น้องอีกแล้วนะคะบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อนะพี่น้องเพราะว่าเป็นยากๆนั่นแหละ คือว่านั่นแหละเป็นยากๆในครอบครัวเนาะ เป็นยากๆในครอบครัวทั้งบ้านเมืองไทย ซั่นดอกนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องความรักนี่แหละ ความรักแท้ไม่มีอยู่จริงนั่นล่ะมื้อนั้นก็ทั้งเว้าทั้งไห้ก็บ่ค่อยได้รู้เรื่องปานใด ก็สิมาเว้า นี่ล่ะ ก็เป็นความรักของแม่เจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง เออกับพ่อเลี้ยงที่อยู่นำกันสามสิบหกปีประมาณนี้ล่ะ ตั้งแต่แม่ตายสี่ขวบแม่พี่น้องตอนนี้แม่ตายสี่สิบปีแล้ว อืมกะ นั่นแหละพี่น้องนั่นแหละพี่น้องกะหมู่เพิ่นกะความจริงมันก็เป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องภายในในครอบครัวนี่นะพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าก็บ่อยากเอามาเว้า อ่าสู่ชุมชนหรือเอามาเว้าให้คนฟังโน่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าแม่ตายอยากเว้า อยากเว้าและอยากเก็บคลิปไว้เป็นที่ระลึกซื่อๆนะคะคือ กับคือคนเฮามันอยู่นำกันมา สามสิบหกปีนี่มันบ่ได้น้อยๆเดะพี่น้องอยู่นำกันมาจนแม่ตายจนลูกออกเฮียนออกซ่านหมดแม่พี่น้องเอออืมตั้งแต่กี้ plan เขาเจ้าก็ว่าสิให้แม่ตายนี่เลี้ยง เออตอนแม่ตายได้ได้สามีเป็นคนไทยเนาะเออแต่ว่าแม่ตายก็ผิดพลาดแม่ตายก็บ่ บ่ได้สามีคนไทยก็เลิกลากันอย่างนู้นนี่นั่นแม่ตายก็ได้บ่ได้เลี้ยงแม่ตายก็ได้ละเหเร่ร่อนอืมสิบประมาณสิบสองปีแล้วที่แม่ตายละเหเร่ร่อน สิบเอ็ด สิบสองปีประมาณนี้แหละอืมละเหเร่ร่อนมาอยู่เมืองนอกก็คือเลิกจากผัวไทยว่าซั่นเถาะอืมกลับมาหาเอาผัวฝรั่งเนาะก็มีลูกมีครอบครัวอยู่เมืองนอก นั่นแหละพี่น้องก็เลยเป็นเหตุผลที่ให้แม่ตายเนี่ยไม่ได้เลี้ยง บานนี้ก็เลยให้พี่คนกลางกลางเลี้ยงพี่สาวคนกลางซึ่งแต่ก่อนน่ะเราออกเฮียนไปแล้วบานนี้เราก็ได้เลิกลากับผัว คือกันบานนี้หมวดแม่ตายมาอยู่เมืองนอกทั้งสองคนทั้งเอื้อยใหญ่แม่ตายก็แม่ตายเป็นน้องหลาหมวดแม่ตายก็เลยให้พี่สาวคนกลางนี่กลับมาอยู่นำพ่อนำแม่ซะอืมความหมายของแม่ตายนะ บัดที่นี่ก็เข้าใจเลยพี่น้องคนที่อยู่ด้วยกับพ่อกับแม่นี่พ่อกับแม่มักไม่ชอบ มักจะเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาพ่อกับแม่อันนี้เป็นเมดซุคนเป็นเมดซูครอบครัวแม่นบ่พี่น้องอืม พี่สาวคนกลางตายก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งในนั้นคือคนที่อยู่ด้วยมักจะไม่ดี มักจะรักคนที่ คนลูกคนอื่นมากกว่าอย่างนู้นนี่นั่นเออก็นั่นแหละพี่น้องพี่สาวคนกลางแม่ตายกะอยู่นำเนาะอยู่นำกินกับเพิ่นกินให้กินนู่นนี่นั่นเออ นั่นแหละพี่น้องโดยความที่ว่าครอบครัวแม่ตายเฮียนแม่ตายนี่บ่ได้มีสมาชิกหลายมากมายไงมีแต่พี่สาวแล้วพี่สาวเพิ่นก็เลิกกับ มางองมาแงงกับผัวผัวที่อยู่ในปัจจุบันนู่นนี่นั่นเออก็แค่หลานอีกสองคนแค่นี้อืมก็เที่ยวไปกลับมีบ้านอยู่สองหม่องมีบ้านอยู่ในอุดรกับบ้านอยู่บ้านนอกก็เที่ยวไปกลับนอนแต่ว่าบ้านอยู่ในเมืองนั้นหลักๆก็คือเป็น น้องชาย เอิ้นว่าน้องชายเพราะลูกของน้าไหมเป็นน้องชายที่เป็นครูแล้วอยู่ประจำ เออประมาณนั้นแล้วที่นี่ เหตุผลที่เราสิไปคือตอนนี้แม่ป่วยคัก แม่ลงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดือนพฤศจิพฤศจิกาธันวามกรากุมภาแฮะมีนานี่ตึ๊ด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 มาเลยดิพี่น้องเราเป็นอัลไซเมอร์แบบลงเร็วมากๆนะเพราะว่าแม่ตายนี่นะพี่น้องแม่แม่ตายนี่เคยอธิษฐานไว้ว่า ถ้าจะตายถ้าจะหมดหมดบุญขอให้ไม่ลำบากลูกเต้าขอให้ได้ไปเร็วๆอืมเราสิอธิษฐานไว้ตอนเฮ็ดบุญกฐินใหญ่เลยดิพี่น้องปีกายนี่ปีกายให้ปีก่อนนี่ล่ะครอบครัวแม่ตายได้เฮ็ดบุญกฐินใหญ่ในหมู่บ้าน คือออกออกออกเยอะที่สุดออกเงินหลายกว่าหมู่เออเป็นกองใหญ่ว่าซั่นเถาะพวกแม่ตายเฮ็ดอุทิศให้พ่อกับแม่นี่ล่ะอืม มันที่นี่แม่เพิ่นอธิษฐานไว้ อธิษฐานไว้ในกองกฐินพี่น้องเบิ่งดูแล้วก็แม่แม่ตายนี่สุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลงได้พี่น้องอืมแต่ว่าก็ หมดแม่ตายนี่ก็ คิดว่าก็ กับเราเราดีขึ้นไหมพี่น้องเออแห่งมื้อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหยังก็ฮือที่พ่อไปวันที่ยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบหกพ่อไปแม่นบ่ แม่ก็ไปหาแม่ก็ไปหาพระพ่อก็หนีแม่นบ่เออแต่แม่กลับมาเฮียนแม่ดีขึ้นไหมพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันเกิดแม่แม่ครบรอบ หกสิบห้าปีแม่ดีขึ้นไหมพี่น้อง แม่เว้ารู้เรื่องแม่ยังเว้าเสยว่าแม่บ่ทันได้ตายก็ก็เฮ็ดจังซี่เนาะอิหยังซี้นะอืมก็ประมาณนี้คือแม่เลารู้เรื่องเสยแสดงเราก็สิรู้สึกเจ็บปวดก็ก็สงสารเราสงสารเราใจสิขาดแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่า สัจธรรมของมนุษย์นะพี่น้องเกิดคนเดียว เกิดคนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกแต่ว่าตายคนเดียวเขาต้องเข้าใจสัจธรรมตรงนี้ต้องต้องเข้าใจว่ามื้อนึงแต่เขาตายเขาก็ต้องตายคนเดียวแหละพี่น้องเขาบ่มีไผมา มาตายเคียงข้างเราไหมพี่น้องไม่มีใครมาอยู่เคียงข้างเราตายเคียงข้างเราเกิดคนเดียวก็ต้องตายคนเดียวก็คือบอกแม่จังซี่ตอนนี้ก็คือให้แม่เล่ามาอยู่เบิ่งเล่าอยู่สอนเล่าแม่เล่าแปดสิบดิพี่น้องมาสอนลูกหกสิบห้าอยู่นำลูกอืมพาลูกกินข้าวพาลูกเหี่ยวก่อนนอนบ่ต้องให้ลูกอิหยังซี้นะเพราะว่าพ่อเลาว่าแม่ลูกยามกลางคืนกินข้าวแม่ลูกเหี่ยวยามกลางคืนจังซี้นะแต่ว่ามันเอามันเอาซะแท้แล้วแม่เลาบ่ได้เป็นจังซั่นแม่พี่น้องเลาบ่ได้ลุกแหมเออตอนนี้หมดแม่ตายก็ว่าสิจ้างจ้างคนมาประกบ อืมประกบเราตลอดเออกำลังสิคุยกันว่าสิจ้างไผอิหยังจั่งใดนั่นล่ะพี่น้องอืม ก็คือบ่เป็นหยังความรักที่เรามีให้กัน ถามว่า เพราะอิหยังกะแม่แต่ก็เข้าใจเพิ่นล่ะเพิ่นก็เฒ่าเพิ่นก็ป่วยคือกันแล้วเพิ่นก็อยากมีลูกเต้าใกล้ชิดอืมก็เข้าใจเพิ่นล่ะก็บ่เป็นหยังก็ให้อภัยเพิ่นก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะก็เบิ่งก็แยงเพิ่นคือเก่าพอแม่แต่บ่ได้อิหยังอยู่แล้วอืมเพราะว่าเราเลี้ยงแม่แต่มาแม่แต่แก่ใจปานว่าพ่อวันนี้พี่น้องแม่แต่ไม่ได้คิดเลยว่าท่านเป็นพ่อเลี้ยงแม่แต่รักรักท่านมากอืมแต่ว่ากะอืมแต่ว่าบัดนี้ไปซิมถามแม่ดิบัดนี้ผู้เอื้อยๆไปซิมถามแม่ว่า จะเป็นจั่งใดเจ้าสิให้เรากลับมาบ่อย่างนี้เนี่ยนะเราก็ส่ายหัวบ่บ่ต้องมา บ่ให้มาอืม คือแก ไม่รู้ว่าแกรับรู้ความรู้สึกได้แค่ไหนแต่แกพูดออกมาไหมพี่น้องแกว่าแล้วเว้าเองเลยพี่น้องเราบอกว่าคือเฮ็ดจังซั่นคือเอารถเราไปเพราะว่าแม่เนี่ยเซ็นชื่อรถเป็นชื่อพ่อรถคันที่ซื้อให้พ่อใช่ไหมคะมีรถสองคันอยู่บ้านเออพี่สาวซื้อให้พ่อกับซื้อให้เจ้าของเออ คันรถให้ซื้อให้พ่อให้แม่นั่นแม่เอาเป็นชื่อพ่อแต่ว่าแม่เคยบอกว่าถ้าพ่อถ้าแม่ตายให้พ่อเอารถคันนี้ไปแล้วถ้าพ่ออยากได้เมียอยากได้อะไรก็ให้พ่อไปอันนี้คือสั่งเสียไว้ก่อนนานๆแล้วล่ะโดนละแล้วสั่งเสียไว้แล้วก็เลยเอินโอนรถไปซื้อพ่ออืมแต่ว่าบัดมือพ่อไปพ่อก็เอาไปหมด ทั้งอีหยังทุกอย่างที่เป็นซื้อพ่อเราเอาไปหมดอืมแต่ก็บ่ได้ว่าลูกบ่ได้ว่าลูกหาได้เออลูกหาอะไรลูกบ่ได้ว่าอืมแต่ว่าก็ แค่ที่น้อยใจคือน้อยใจว่าความรักเออถามว่าอยู่น้ำอยู่น้ำกันกับพี่สาวคนกลางอาจสิสั่งกันอาจสินู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันบ่แม่นหน้าที่ที่สิมา ที่สิมาป๋าเมียแม่พี่น้องเออก็มาคุยแต่ละเอาลูกทุกคนมาคุยกันแม่นบ่เอาลูกทุกคนมาคุยกันเออเอื้อยมึงบ่ดีเด้อน้องมึงบ่ดีเด้อเฮ็ดจังไดเพราะว่าสูหาคนมาอยู่มาสนุนก็เว้าไปติล่ะเพราะว่า มันบ่ได้เหตุผลที่สิทิ้งเมียแม่นบ่เออไทบ้านไทเมือง ไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็ว่ามันบ่แม่นเหตุผลที่สิทิ้งเมียผิดกันกับลูกลูกเว้าลูกถามลูกนู่นนี่นั่นเนาะเออนั่นล่ะทั้งพ่อตายเราก็สิพ่อแม่ตายเราก็สินิดนึงคือเราสอบเล่นกุ้งไก่กุ้งไก่ไทบ้านแม่พี่น้องเออแล้วลูกก็เลยถามว่าพ่อเล่นกุ้งไก่บ่อีหยังประมาณนี้ล่ะเออพ่อก็เลยเครียดเออแต่หมู่แต่บ่ได้ซีเรียสเด้พี่น้องหมู่หมู่แม่แต่บ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราก็คือสิบ่ได้ขายให้ขายหน้าไปเล่นเออคือจังเราจมเราเครียดว่าลูกถามอีหยังซี้นะแต่ว่าหมวดแม่แต่ถามเพราะว่า เออบ่อยากให้ไปเล่นอีหยังซี้นะอืมบ่อยากให้ไปเล่นแล้วก็ อืม พี่น้องคิดเบิ่งบ้านนอกไกลๆบ้านนอกๆจังซั่นใช้เดือนละ สามสี่ หมื่นมันแม่นอยู่ติพี่น้องเงินแต่หมู่แม่แต่ให้ใช้เด้ส่งเข้าธนาคารส่งเข้าธนาคารส่งเข้าธนาคารตลอดแต่ว่าหมู่แม่แต่ก็เลยถามว่าคือใช้หลายแท้เงินพากันเฮ็ดอีหยังเพราะว่าส่วนต่างในการหาหมอหมู่แม่แต่ก็จ่ายก็ดูแลตลอดจังซี้นะก็เลยว่าบางเดือนใช้ สามสี่ หมื่นคือพากันกดหลายแท้ก็ถามซื่อๆที่พี่น้องพี่สาวพี่สาวแม่แต่นี่ถามซื่อๆแต่ว่ามันเป็นเป็นการผิดใจแม่นพี่น้อง ผิดใจและผิดเป็นบักโม่บักแตงไปเลย เออผิดเป็นบักโม่บักแตงแล้วก็ขนของแล้วก็มาเรื่องตึงตั้งไปเลยคือไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันเออ บ่เข้าใจเหตุผลจงไปดูดวงพี่น้อง เนาะอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะบ่ได้บ่เข้าใจเหตุผลจนไปดูดวงอีพ่ออีแม่เป็นหยังเออบ้านหมดแม่ตายนี่มีถ้ำมีคู่ก็เลยเชื่อเชื่อว่าเออพ่อแม่นี่ พ่อแม่มันเฮ็ดผิดเออว่าแม่แม่ตายนี่ก็เฮ็ดผิดบ่สมมา ผัวบ่เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระเอออันนี้เป็นความเชื่อของคนบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อเออว่าพ่อแม่ตายนี่ก็เราเป็นถ้ำเราก็ผิดผิดถ้ำว่าเราไปเล่นไก่ตีกับเล่นการพนันเออก็เลยว่าเราผิดถ้ำอืมอันนี้หมดแม่ตายก็ก็เลยเฮ็ดให้ทำให้ครอบครัวแตกแยกนะพี่น้องอันนี้คือแล้วแต่คนสิเชื่อบ่เชื่อเด้อพี่น้องแต่ว่าหมวดแม่ตายนี่ก็เชื่อเครื่องบ่เชื่อเครื่องแต่ว่าก็ก็สิไปหาทั้งหมอวิทยาศาสตร์ทั้งหมอเรื่องไสยศาสตร์ล่ะผมไปตายเอาหมดตอนนี้นะพี่น้องแต่อันนี้คันผู้ใดบ่เชื่อก็ก็แล้วแต่นะคะก็เลยนี่ล่ะก็สิมาบอกให้ฟังว่าประมาณนี้ก็เลยเฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยกครอบครัวแตกแยกบั้นปลายเนาะเออแต่หมู่แต่ก็บ่ได้ซีเรียสบ่ได้เป็นหยังเพราะว่าหมวดแม่ตายอยู่อยู่มีลูกสาวสามคนหมวดแม่ตายอยู่อยู่หมวดแม่ตายบ่ปล่อยให้หมอแม่แม่ตายนี่ ตาย บ่ปล่อยให้แม่ปวดแม่ตายนี่แบบลำบากนะ หาเงินหาเงินหาเงินส่ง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 หมวดแม่ตายตอนนี้ก็สิ เปลี่ยนกันกลับผลัดกันกลับผลัดกันกลับตอนตอนนี้คือมันมีโควิดไงพี่น้องมันไปบ่ได้ไปยากแม่นบ่แม่แต่ก็สิซ่อมเบิ่งว่าเราสิโอโอจักหน่อยบ่แล้วก็แม่แต่ก็สิซ่อมเบิ่งไปปลายปีถ้าแม่แต่ไปได้เนาะแม่แต่ก็สิกลับไปแล้วแม่แต่กับพี่สาวเนี่ยสิกลับเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมากลับไปกลับมาเนี่ยพี่น้องเออหมดครั้งละแสนสองแสนก็ก็หาเงินอยู่นี่ล่ะหาเงินหาเงินใส่หาเงินกลับเมืองไทยบ่ได้มีซีเรียสอิหยังอืมคิดว่าจังซั่นแต่ก็บ่ได้ซีเรียสไม่โทษไม่โกรธเข้าใจพ่อ แต่แค่น้อยใจว่าทำไมพ่อรู้ว่าแม่รักพ่อพ่อรู้ว่าแม่กำลังป่วยแค่นี้แต่บ่ได้โกรธเด้พี่น้องฮักพ่อคือเก่า อืมบ่ได้โกรธพ่ออาจสิพ่อเฒ่าแล้วพ่อพ่ออาจสิน้อยใจคำเว้าลูกแต่ว่าพ่อบ่น่าสิทิ้งแม่แค่นี้ล่ะ พ่อน่ะสิเว้าสิคุยกันก่อนสูมาเว้ามาคุยเด้อสูอย่าเฮ็ดจังซั่นจังซี้สูสูคือลึดศาสตร์ประมาทคนกูแท้สูสิเว้าบ่สิแท้เว้าจังซี้ก็ต้องเว้าจังซี้บ่แม่นหน้าที่ที่สิมาทิ้งพ่อทิ้งแม่แหมอืม แค่นี้อันนี้ก็เว้าไป <coughs> นะคะแล้วก็ถ้าวิดีโอนึงถึงถึงพ่อก็ฝากบอกพ่อว่าหมวดลูกนะฮักพ่อคือเก่าฮักพ่ออยากให้พ่อมาต้องการพ่อคือเก่าแม่ต้องการพ่อคือเก่าแต่ว่า เครียดไหมพี่น้อง น้อยใจไหม บ่ได้โกรธที่พ่อแต่น้อยใจว่าทำไมพ่อถึงทำอย่างนี้พ่อไม่รักพวกหนูเหรอพ่อเลี้ยงพวกหนูมาพ่อไม่รักพวกหนูเหรอ แค่นี้พี่น้อง น้อยใจน้อยใจอีพ่อซื่อๆนะคะอืมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องในครอบครัวมันก็เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องภายในที่ไม่ควรจะเอามาเปิดเผยนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าแม่ตายมาเว้านี่คือเรื่องมาเว้าประมาณว่า เสียใจไหมพี่น้องเสียใจน้อยใจว่า คือเป็นจังซี่ไหมสุดท้ายแล้วคือบ่อยู่นำเล่าไหม ถามว่าเมื่อยพี่น้อง ทุกคนถ้าคนในบ้านป่วยเนี่ยผัวกับเมียนอนนำกันอยู่นำกันกินนำกันนี่ ส่วนเมียสิตายได้ผัวเนี่ยเกือบตายนำเพราะว่า ยากนำคัก มันเป็นจั่งซี้ทุกบ้านทุกหลังทุกเฮียน พี่น้อง อืม มันเป็นจั่งซี้หมดสิเฮ็ดจั่งใด คนในเฮียนเจ้าป่วยผัวเจ้าป่วยเมียเจ้าป่วยสิเฮ็ดจั่งใดกะซั้นเขาสิเอิ้นว่าคู่แท้บ่อยู่กันจนตายคากันติ จะอยู่กับเธอจนวันตายกะซั้นสิว่าติพี่น้อง อันนี้คือความรักแท้แล้วก็แม่ต่ายก็ได้มาอุโทอุทั่งเนแม่ต่ายก็ได้มา รู้ในตัวเองไหมพี่น้องว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครรักเราเท่าตัวเรา สุดท้ายแล้วเราก็เกิดคนเดียวตายคนเดียว อืม โลกนี้ไม่มีรักแท้ พี่น้อง ให้หมู่เจ้าจำไว้บ่ต้องไปฮักผู้ใดแท้บ่ต้องไปฮักผู้ใดคักแม้แต่ตัวเฮาเองแม้แต่ตัวแม่ต่ายเองก็สุดท้ายเกิดคนเดียวตายคนเดียว ลูกเต้าก็เป็นลูกเต้า บ่ได้มาเกิดนำเฮาตายนำเฮา ตอนนี้แม่ต่ายปลงแล้วก็ปลงแล้วก็ ปลงกับชีวิตมากๆเลยปลงจนบ่อยากได้หยังไหมพี่น้อง อืม ปลงจนตอนนี้คือสิ อ่า เฮ็ดเอานำแม่ไปกลับไปกลับไปกลับเที่ยวไปเบิ่งแม่ไปกลับไปกลับไปกลับ เท่านั้นชีวิตเราก็สิบ่เฮ็ดหยังอีกอยู่เมืองไทย อืมเพราะว่าหมดแม่ต่ายอยู่นี่เหมือนแม่ต่ายก็มีสวัสดิการแล้วหมดแม่ต่ายก็มีเงินเกษียณมันตอนหมดแม่ต่ายเฒ่าแก่นะแม่พี่น้อง ก็นั่นล่ะพี่น้องกะมื้อนี้ก็เอามาฝากไว้เอามาฝากไว้ส่ำนี้แม่ต่าย สองสามมื้อแม่ต่ายก็บ่ได้เฮ็ดคลิปแม่ต่ายก็มีแต่โศกเศร้าพี่น้องหมู่เจ้าเข้าใจความรู้สึกอกหักตอนเฮาสิบแปด สิบเก้าตอนเฮามีผู้บ่าวคนแรกบ่แม่ต่ายเป็นจังซั่นล่ะอาทิตย์ไว้หนึ่ง แม่บัดนี้แม่ต่ายก็เลยมาฉุกคิดแม่ต่ายเว้ากับไผแม่ต่ายก็ไห้แม่ต่ายเลยมาฉุกคิดว่า กูสิมาโศกเศร้าอีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้กูต้องเข้มแข็งติล่ะเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้เพื่อแม่ต่อสู้ หาเงิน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 บินกลับบินกลับบินกลับ อืมบ่ต้องไปเสียใจบ่ต้องโศกเศร้าเพราะทุกอย่างเป็นกรรม อืม เพราะทุกอย่างเป็นกรรมของพ่อของแม่ที่ได้เฮ็ดที่ได้เฮ็ดมา อืม จักพ่อแม่เฮ็ดหยังมาแต่ว่าพ่อแม่ก็มีกรรมได้พลัดพรากจากคนที่เรารักตอนสิตายว่าซั่นเถาะตอนบั้นปลายชีวิต นั่นล่ะพี่น้องกะนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เฮารู้ว่า รักแท้ไม่มีอยู่จริง อีหลีพี่น้องเกิดคนเดียวตายคนเดียวพี่น้องโอเคมื้อนี้แม่ต่ายก็สิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่ต่ายต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ